ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
เราอะ เยี่ยม
โอ้โหเมาอย่างเดียวเลย ไอ้ลุก
เอ้ยลุกก่อนลุกก่อน
ลุก
เดี๋ยวลงพักเฮ้ยอ่ะมาโทรศัพท์มา
เดี๋ยวเดี๋ยว เสพไหม
ไม่ต้อง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวรออันนี้ก่อน
ตรวจไม่ต้องตรวจเลย
ยิงไปยิงกลับมา
ไปด้วยกัน
อยู่ห้อง
เสพเสพเสพ
เขา ตีแล้วก็ทะเลาะ เขาตี แล้วก็ทะเลาะเรื่องแชทเล่นกับผู้ชาย หนูเล่นจริงแต่ว่า หนูไม่ได้อยู่กับเขาตอนที่หนูเล่น แต่พอกลับมาเขามาแฮกข้อมูลเรื่อง
เล่นแชทอยู่ ผมตื่นมาประมาณห้าทุ่มผมถามว่าแกเล่นอะไร บอกว่า หนูเข้าเฟซบุ๊กหนูอยู่ ห้าวันมาแล้วแหละแล้วผมก็ไม่ได้สนใจ
เราเสพไหมตอนเนี้ย
ผมเตะมาแล้วหกวันแล้วครับ เขา